อ่ะลูกแย่งกันใหญ่เลยอ่ะ ลูกแย่งกันใหญ่เลยอ่ะ มันเยอะจัดเนี่ยไม่พอกันกินมันกินไม่อิ่มเลย แม่ก็ไม่พอกินนม ให้ลูกกินมั้งให้ลูกกินมั้ง ไอ้ข้าวให้ลูกกินมั้ง ข้าวให้ลูกกินมั้ง แล้วไหนอีกสามตัวนี่ ฮะ โอ้ยมันคาบเข้ามาแอบกินอยู่นี่แล้วก็มันหายไปไหน อืม เข้ามาแอบกินกลัวเขาแย่ง กลัวเขาแย่งกลัวเขาแย่ง หมดแล้ว เหรอ หมดแล้ว หมดแล้วไปกินนมเลย เอานมให้ลูกกินเลย
มันไม่ให้ลูกมันกินนมแล้วเดี๋ยวนี้
มันไม่มีนมให้กินดิมันไม่อิ่ม
มันไอ้นี้มันลูกมันเยอะเกินก็เลย
อืม
เย็นมาก็ปลากระป๋องพยายามให้มันวันละกระป๋องนั่นแหละ
อืม
ข้าว
ไม่พอมัน ไอ้ดำอิ่มแล้วเหรอไอ้ดำอิ่มแล้วนอนละเหรอ ไอ้ข้าวอิ่มอ่ะไอ้หนูอิ่มป่ะ หืมหนูได้กินกับข้าวปะ หืม ได้กินกับข้าวปะ หืม หืม ไหนวะแอบไหนแล้ววะโอ้โหนอนกันตรงนี้เอง นอนตูดโอ่งนี่เอง งูมันจะมาคาบไปเนี่ยมันอยู่ใต้ตูดโอ่ง งูมันอยู่ใต้ตูดโอ่งมั้ง โอ้ยัดกันเข้าไปนั่นยัดกันเข้าไปนั่น กี่ตัวนะยัดเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ ไอ้ขาว ไอ้ขาว
ข้างนี้
ไหน พอแล้วข้าวก็พอแล้วดิให้ลูกกินมั้งเอา นี่ดำน้อยไอ้ดำน้อยนี่ นั่นมันทันเขาที่ไหนล่ะ อ่ะไม่ทันค่ะเอาเอาเอา
มันมันไม่ค่อยเต็ม
หืม
มันเหมือนมากไม่ค่อยเต็ม
เอาบ้าเลย มาหาได้ไม่ติด
จริงๆมันเหมือนมันเหมือนความรู้สึกเช้าก็ตัวอื่นอะไรเงี้ย
มันเล็กกันสมองมันน้อย
เออใช่
อืม ไอ้ข่าวก็พอแล้วไอ้ข่าวเอาไปทั้งหมด
เปิดเปิดไปแล้วบ้านจะออก
อืม
บ้านผมอยู่
เออกระต่ายมันเลี้ยง อ่ะเอาเนี้ยเอาเอาเอาดำอ่ะ ดำน้อยอ่ะ อ่ะอ่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วให้ลูกกินบ้างลูก ให้ลูกกินบ้างแบ่ง
เขาจะให้ต้องตัวจะเอาที่ได้มา
นะ โอ้ยเลี้ยงไปเดี๋ยวมันออกลูกจะเลี้ยงไม่ไหวเคย
ต้องตัวเนี่ยสี่ตัว
เออ กระต่ายลูกมีลูกไวตาย
น่ารักเนี่ยน่ารักทุกตัวเลย
โอ้โห เคยเลี้ยงแล้วเลี้ยงเอาไม่ไหวเลยอ่ะออกออกลูกบ่อยจัด อ่ะ มาไอ้ดำน้อยมา ไอ้ดำน้อยมา ไอ้ดำน้อยอ่ะ กี้ทำกลัว ตัวเล็กเกิน ดำมันตัวเล็กก็เข้าเกิน เอาแทะค่ะเอาแทะค่ะ แทะค่ะ ไม่ใช่นมนะเนี่ยนิ้วนะเนี่ย นิ้วนะเนี่ย นิ้วนะเนี่ย ไอ้นี่กินขี้เกียจจังเลยเนี่ยจะล้มนอนล้มนอน ไอ้ดำไอ้คาดมันขี้เกียจจัง ขี้เกียจจังเลยคาด รถมา รถมา เร็วๆเลยรถมาเร็วๆเลย รถมาเร็วๆเลย เอากินน้ำนี่มากินน้ำนี่ ล้างมือก่อน ไอ้กว่า ไอ้ไม่ดำ ไอ้ดำน้อย ตัวเล็กกระจิ้วเลย ตัวเล็กกระจิ๊ดเลยก็เข้าเลย โอ้ยนี่ไม่ได้ ไหนใครตัวใหญ่กว่าออกมาดิ จะเดินไปไหนเนี่ย ฮะจะเดินไปไหน เอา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  เอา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 หาแม่ เนอะหาแม่ แม่ก็ไม่ให้กินนมเลย แม่ให้ลูกกินนมหน่อยดิให้ลูกกินนมหน่อย มาให้ลูกกินนมเลย เนี่ยให้ดำกินนมหน่อย ให้ดำกินนมหน่อย น่า ก็นั่งลงสิให้ลูกกินนมหน่อย ไม่ยอมนั่ง อืมเนี่ย ตัวน้อยจริงๆ
เลี้ยงเลย
โอ้ยที่บ้านมีตัวหนึ่งเอาไม่ไหวแล้วนะ ดุเดี๋ยวไม่มีใครเข้าบ้านด้วยเลยนะ
บ้านอยู่กับโขงเนี่ยมาเนี่ย
บ้านใครห้องใคร
เนี่ยบ้านกับโขงเก่านะ
โอ้
มันมาบ้านโน้นไม่กล้าบ้านมันมาออกลูกนี่เนี่ย
อืม
ทีนี้ไม่เลี้ยงมา
ไอ้ดำเดี๋ยวรถเหยียบ เดินไปทำไมเนี่ย หึเดินมาทำไมไอ้ดำ เดี๋ยวรถเหยียบรถเหยียบเอารถเหยียบ จะวิ่งไปไหน ไปเลยเข้าบ้านเลยเอาเอาขุดไป ขุดไป เอา เอา ไปเลยไปบ้านเลย อ้าว มาเป็นแถวเลยคราวนี้ จะกลับแล้วไอ้ขาวไม่จะกลับบ้านแล้วพาลูกไปเลย เดี๋ยวรถเหยียบเอา ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวรถเหยียบเอา ไปเลย ออกมาเลยหนามทั้งนั้นน่ะน่ะ เอาติดแล้ว ติดหนามแล้วเอาติดหนามแล้วเอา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  จะเข้าไปทำไมนะมันหนามทั้งนั้นน่ะ ออกมาเร็ว ไปพาลูกไปบ้านเลยเดี๋ยวรถเหยียบ ไปเดี๋ยวรถเหยียบขาหัก อ่ะ อ่ะให้ลูกกินอ่ะลูกกิน แบ่งให้ลูกกินมั้ง อ่ะให้ลูกกินมั้ง เร็วไอ้ดำมาเร็วไอ้ดำมาเร็วไอ้ดำมาเร็ว ไอ้ดำมาเร็ว ว่ามันไม่กินเนี่ยมันกินจะตายไม่ทันเขา กินไม่ทันเขาเลยดำ เอา หมดแล้ว หมดแล้ว